แม่พรเจ้าเฮ็ดหยังแน่เนี่ย โอ้ พี่น้องตื่นเช้าขึ้นมา จักเป็นหยังเป็นหยัง หวดนั่นเฮ็ดหยังพุ่น
จี่หนัง ต้มผักขี้เหล็ก สิแกงผักขี้เหล็ก หวดนี่นึ่งปลากินตอนเช้า
หวดนั่นนึ่งปลา
กินตอนเช้า อันนี้สิกินกลางเว็นนี่ จี่หนังเนี่ย
จี่หนังติ อันนี้จะต้มผักขี้เหล็ก อีนางเอาผักขี้เหล็กมาให้ติ
เก็บผักขี้เหล็กมาให้
โอ้ย ครัวอีสานบ้านเฮาพี่น้อง
นี่พวกสิขูด
จี่หนังต้องทุบ ทุบแล้วแช่น้ำเด้ยาย นี่
สิว่าขูดก่อน
ทุบ ขูด ขูดออกแล้วก็ทุบ ทุบมันก็ออกเลย บ่ได้ขูดยาก ทุบเอาเขียงมาทุบฟาด ทุบหนังออก วันนี้เฮาก็แช่น้ำ เฮาก็หั่นต้ม เออ นั่นล่ะ จี่หนังค่ะพี่น้อง จี่หนัง หนังมาจากสกลนคร ลูกหลานเอามาฝาก
สิแกงใส่ผักขี้เหล็ก
สิแกงใส่ผักขี้เหล็ก พวกเจ้ามักบ่พี่น้อง <laughs> นั่น ต้มผักขี้เหล็กไว้พร้อมกับนึ่งปลา นึ่งปลาสิกินตอนเช้านี่นะจ๊ะ ตื่นขึ้นมา โอ้ย จักหยังเป็นหยังเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้เฮ็ดหยังดอก ผู้เฒ่าอยู่บ้านก็ก็แก๊กๆ เฮ็ดแนวอยู่แนวกินอยู่พอส่ำนี่ล่ะ
ทุบติ
ทุบ เออ ทุบ เฮาทุบเขียง
เออ
เอาเขียงมาทุบออก เอาสากมาทุบ มันก็อันนี้ดอกยาย มันก็ออกดอก เตาฟืน พุ้นน่ะฟืน เรียงเป็นลำดับ <laughs> พุ้น พุ้นน่ะฟืนน่ะพี่น้อง พุ้นฟืน
ยายพรมัก
ฟืนบอกเด็กน้อย
ยายพรมักเฮ็ด
พุ้นน่ะเตาฟืน เด็กน้อยเอามาให้ สั่งเขาเอามาให้ สั่งเด็กน้อยเอามาให้จ้ะ ไปเอาเองบ่ได้ดอกจ้ะพี่น้อง เด็กน้อยเขาแก่มาให้ เขาก็ฟันเอาจ้ะ นี่แหละจ้ะ เออ ทุบ เอาสากมาทุบยาย นี่แหละจ้ะ เออ ทุบจั่งซั่นล่ะ ทุบปีนหน้าปีนหลังมันก็ออกเอง
แล้วก็เอาไปต้มติบาดนี้
นั่นล่ะ
ต้มได้บาดนี้ อ๋อ ทุบมันก็
ทุบมันก็ออกอะ ทุบเลย ทุบปีนหน้าปีนหลัง ทุบงอขึ้นก็ทุบลงไป เออ ทุบลงไปเลย ทุบนี่ งอขึ้น เออ นั่นนะ ทุบลงไปบัดนั้นนั่นละ เดี๋ยวมันก็อันนั้นมันเอง เออ
อันนี้
สิไปขูดจังใด
เออ
เขาเฮ็ดมาเรียบร้อยแล้วนั่นล่ะ แล้วเขาก็ไปแช่น้ำ เขาก็มาต้ม แช่น้ำไว้ซะก่อน
โอ้ มันร่อนเองเว้ย
เจ้าสิไปขูดอยู่จังใด มันไผบอกเจ้าไปขูด ทุบมันก็ออกเอง นั่น ทุบหนังจ้ะพี่น้อง <laughs> สิแกงใส่ผักขี้เหล็กค่ะพี่น้อง พุ้น อัน ซั่นล่ะ เจ้าสิไปงมขูดอยู่จังใด มันก็ออกเบิดล่ะ เฮาทุบ เฮาจะไปแช่น้ำโลดแบบนี้ นั่น
แช่น้ำก็ต้ม
ทุบปีนหน้าปีนหลัง ทุบไป วิธีใดว่าทุบไปเลย หงายขึ้นหงายลงก็ทุบไป มันก็ออกเอง ตะแคงขึ้น
ตะ บ่ทันได้ได้ที่
เออ จี้อีก คันมันบ่นั่นน่ะนั่น เออ นั่นล่ะ บักเขียบมันอันนี้ติเนี่ย จะเก็บขึ้นมา <laughs> ครัวอีสานบ้านทุ่ง ระเบิงทานพี่น้อง พุ่น พุ่น หยังงอมแงมงอมแงม แม่เจ้าสิกินข้าวติ แม่ แม่เจ้าหิวข้าวติ ก็บ่ทันสวยปานใด เดี๋ยวกำลังปรุงนึ่งปลาไปอยู่ เออ พู้นงอมแงมงอมแงมอยู่พุ่นจ้ะพี่น้อง พุ่น
ไป
ทุบ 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 นี่แหละจ้ะพี่น้อง จี่หนัง จี่หนังสิใส่แกงผักขี้เหล็กนี่จ้ะ
เว้นพุ่นละวะ
ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง ครัวอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ